สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตตู้ลำธาร 24 นิ้ว ตอนนี้อายุครบ 1 เดือนแล้ว ซึ่งมีตะไคร่เขียวนุ่มๆเกิดขึ้นมาเต็มไปหมด ผมก็ไม่เคยเห็นตะไคร่แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน แต่มันสวยมาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ชมกันก็ ตู้นี้ก็เป็นตู้ 24 นิ้วนะครับ นี่ อายุประมาณ 1 เดือนแล้วตอนนี้ ก็การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตะไคร่สีเขียวแบบเขียวแบบฉ่ำมาก ถ้าเทียบกับตอนแรกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ซึ่งตอนนี้ มันมีตะไคร่ตะปุ่มตะป่ำเป็นตุ่มๆอ่ะ แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็เขียวๆ มันก็สวยดีอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ ตอนนี้เขียวทั้งหมดเลยนะ ตอนแรกจะบอกว่าตอนแรกเขียวยันผนังแบบกรีนวอลนะ ข้างกระจกบานหลังด้านข้าง แต่ว่าจะเห็นว่ามันแหว่งๆนิดนึงเนี่ย เพราะว่าเมื่อ2วันก่อนผมลงปลาผีเสื้อไปไง แล้วผีเสื้อมันกินเห็นไหมเนี่ย เป็นรอยไถเลยดูดิ ผมเห็นว่ามันเป็นกินวอลสวยแล้วก็เลยลองลงผีเสื้อดูหน่อยดีกว่า เพราะเห็นว่าปลาบู่มันกินไม่ทันแล้วไง สรุปว่าลงไปแค่2วันผีเสื้อ ซัดกินวอลผมเกลี้ยงหมดเลย จนตะไคร่แบบแหว่งอ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยอีกวันสองวันก็คงจะหายเกลี้ยงแล้วมั้งตรงกระจกเนี่ย แต่ว่าตรงหินมันไม่กินนะ แสดงมันชอบตรงกระจกมากกว่า หรือไม่ตรงหินมันจะติดแน่นกว่า เลยผีเสื้อเลยกินไม่ได้ ก็ ดู ตะไคร่มันสวยมากเลย น่าเป็นผลพวงมาจากผมลองใช้ไฟตัวใหม่เนี่ย นี่ให้ดูตัวนี้ ผีเสื้อผมลงมา2ตัวตัวหนึ่งก็เป็นหางแดงนะ gastromyzon SP SK02 ตัวหางแดงนี่ ดู มันกำลังจะมาไถก้อนหินผมแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าตรงก้อนหินผมจะมีตะไคร่ฝั่งขวาจะเป็นน้ำตาลน้ำตาล คือตะไคร่กำลังขึ้นอ่อนๆ ตรงเนี้ยปลาผีเสื้อกินได้ แต่ตรงเขียวเข้มๆตรง ฝั่งซ้ายผมคิดว่ามันคงจะกินไม่ได้ เพราะมันเริ่มหนาแล้ว นี่ให้ดูใกล้ๆ ผมสันนิษฐานผมหวังว่ามันจะไม่กินตะไคร่สีเขียวผมนะ ผมชอบมันเขียวๆมันสวยดี กลัวมันจะกินผมเลยรีบมาถ่าย ตอนแรกผมไม่ได้จะมาถ่ายนะ แต่บังเอิญผีเสื้อผมมันกินตะไคร่ไปเกือบหมดเลยต้องรีบมาถ่ายก่อน เผื่อมันกินตะไคร่อันนี้ไป เผื่อจะไม่ได้เห็นเนี่ย ซึ่งผมก็เพิ่งได้ตะไคร่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยแบบโอ้โหมันสวยมากอะ ไฟผมก็ใช้ไฟตัวน่าเป็นเพราะไฟแรงด้วยมั้ง ไฟเน็ตลีตัว SG 990 วัตต์ ไฟแรงมาก ดูพายน้ำแสบตา มองนานๆลายตามาก ให้ดูตะไคร่ใกล้ๆ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำแหละดูดิ ดูผมจับเลยนะมันก็เป็นแบบนิ่มๆลื่นๆนะเนี่ย เกาะทั้งหมดแล้วตอนเนี้ยตรงส่วนกลางของตู้เนี่ยคือมีก้อนหินกับกิ่งไม้ดูกิ่งไม้นะกิ่งไม้โอ้โห ส่วนเม็ดเนี่ยมีเป็นเม็ดเล็กๆทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ มันเหมือนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมไม่ชัวร์มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในไหมไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้แหละ ผมคิดว่ามันคงมีฟองอากาศอยู่ข้างในมั้ง เพราะผมเห็นบางก้อนมันคายฟองเลยนะตะไคร่มันคายฟองแบบ ตรงไหนนี่เห็นไหมเนี่ยมันคายฟองอะ ฝั่งขวา มันมีบางอันคายฟองด้วย แล้วมันก็คายฟองเล็กๆด้วยนะดูตามกิ่งไม้ดูเป็นหมดเลยนะ ดูเห็นไหมปลาบู่ก็ชอบปลาบู่ก็กินได้นะ ผมเห็นปลาบู่มันกินตะไคร่สีเขียวๆอย่างนี้แล้วพอขี้ออกมาก็เป็นสีเขียวๆแบบปุยนุ่นแบบนี้เหมือนตะไคร่เนี่ยแหละ ขี้ออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้แหละ แสงมันหนามากไง นี่ส่วนตัวนี้ ผีเสื้อหางเหลืองอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านติ๊กแตนนะผีเสื้อหางเหลืองเห็นเขามาในชื่อ gastromyzon villosus มั้ง แต่พอผมลองไปหาข้อมูลในเน็ตแล้วมันเหมือนไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ อาจจะเป็นหาข้อมูลในเน็ตมันน่าจะเป็น SK04 มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ชัวร์ไม่ confirm นะเพราะว่าผมไม่ได้ สายแบบเลี้ยงผีเสื้อเยอะแยะอะไรมากมายเลยไม่เคยเห็นไม่เคยเลี้ยงเลยไม่รู้ต้องคนเคยเลี้ยงถึงและมองเห็นทุกวันมันถึงจะรู้ว่าข้อแตกต่างคือยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมีผีเสื้อมาใหม่2ตัวไงมี แดงกับเหลือง หางแดงกับหางเหลือง หางแดงก็มาจากลุงทองลุงทองตัวละ150 บาทหางเหลืองมาจากติ๊กแตนตัวละ250หางเหลืองหางแดงแบบ สวยใช่ไหม เอาไอ้เหลืองนี่มัน ตีแล้วนะ ก้าวร้าวนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตะไคร่ต่อดีกว่า นี่ให้ดูตะไคร่ก้อนข้างหน้าบ้างไอ้นี้ มาขวางจะดูตะไคร่ตัวนี้ก็สวยหางไอ้แดงครึ่งแดงไอ้ตัวจิ๋วเนี่ย หลบๆไปหน่อย จากก้อนหินแม่น้ำผมเนี่ยนี่เป็นหินแม่น้ำสีดำนะเนี่ยเคลือบเกือบหมดแล้วตะไคร่กำลังจะเคลือบหมดเนี่ยดูมีช่องว่างนิดนึง เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงเคลือบหมดมั้ง จากที่ผมหาข้อมูลในเน็ตมาตะไคร่มันจะมี2แบบตะไคร่สีเขียวๆเนี่ยมันมี Green Dust Algae กับ Green Spot Algae คือตะไคร่ฝุ่นเขียวกับตะไคร่จุดเขียว แล้วผมลองถ่ายรูปไปส่งให้ AI ดูมันน่าจะเป็นไอเนี่ยตะไคร่ที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นตะไคร่ฝุ่นเขียว ที่มันเกาะตัวกันเป็นทับๆซ้อนๆซ้อนกันไปเรื่อยๆจนเริ่มหนาเนี่ยจะสังเกตว่าตอนแรกๆมันจะบางๆก่อนแล้วมันจะทับไปเรื่อยจนหนา ข้อสังเกตคือตะไคร่ ฝุ่นเขียวเนี่ย มันจะเกิดกระตู้ตั้งใหม่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ จากที่หาข้อมูลมาแต่ส่วนพวกจุดเขียวอะตะไคร่จุดเขียวมันจะเกิดกับตู้ที่ตั้งอยู่นานแล้ว มีระยะเวลาที่นานแล้วนะ แล้วก็ที่สังเกตง่ายๆคือจุดเขียวมันจะขัดไม่ออกปลาบูจะกินไม่ได้ ต้องใช้ใบมีดโกนอย่างเดียว ส่วนไอ้ตัวตะไคร่ตัวฝุ่นเขียวพวกเนี้ยมันจะขัดออกได้ด้วยฟองน้ำลื่นๆง่ายๆแค่ฟองน้ำถูมันก็หลุดแล้วต่างกับพวกจุดเขียวจุดเขียวสัตว์ที่กินได้ก็คงมีแค่ หอย พวกหอยเขาหอยกะทิอะไรพวกเนี้ยถึงจะกินได้ แต่พวกฝุ่นเขียว Green Dust Algae เนี่ย พวกปลาบู่ผีเสื้ออะไรกินได้สบายเลย ผมไม่ confirm แต่ผมหาในเน็ตมาก็น่าจะเป็นฝุ่นเขียวแหละแค่สันนิษฐาน จากที่สังเกตนะมันคือฝุ่นเขียวทับทับทับกันไปเรื่อยๆเนี่ย ดู สวยมาก กำลังลามขึ้นเต็มก้อนหินนะเป็นทุกก้อนเลยนะไม่ใช่เป็นเฉพาะก้อนใดก้อนหนึ่งนะ ปลาแบบชอบมากอะตอนเนี้ย ส่วนเงื่อนไขที่มันทำให้เกิดตัวนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมเลี้ยงปลาบู่มาเป็นปีแล้วนะก็ไม่เคยเห็นตะไคร่ แบบนี้มาก่อนเป็นปุยนุ่นแบบดูนุ่มๆนิ่มๆพอจับดูแบบลื่นๆ เงื่อนไขผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ถ้าให้เดาก็คง ไฟแรงมากๆเพราะผมเพิ่งเคยใช้ไฟแบบแบรนด์แรงๆมาก่อนไม่เคยไปใช้มาก่อนเพิ่งเคยใช้แหละตัวเน็ตลี ก่อนหน้านี้ผมใช้ไฟแค่ตัวละ 300-400 ไฟนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะมันมีแรงกว่านี้อีกตัวละ 10,000 20,000 ก็มีนะ พวกชิชิลอสวีวิต3อะไรพวกเนี้ยตอนนี้ที่ผมใช้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเป็นตัวแค่กี่บาทผมซื้อมาประมาณ 2,000 นะใช่ไหมผิด 2,000 เงื่อนไขก็คงมีไฟมีแบคทีเรียไหมแบคทีเรียตู้นี้ผมใส่ถ้าสังเกตถ้าจำได้ตอนผมตั้งตู้ผมจะใส่แบคทีเรียรองพื้นเป็นแบตผงของดีฟด้วยตัวไนเตรตเอาที่เป็นสีเขียวช่วยสร้างตะไคร่ ก็มีผมใส่ เอซูฝาทอง มีดีฟแล้วก็มีแบตเตอร์ AE ผมใส่3ตัวเนี่ย ตัวดีฟผมใส่แค่ครั้งเดียวตอนตั้งตัวส่วนแบตเตอร์ AE กับเอซูฝาทองผมจะใส่ตอนทุกครั้งหลังเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ ผมไม่ชัวร์ว่าเงื่อนไขแค่นี้มัน ถูกต้องไหมว่าทำให้เกิดตัวเนี้ย ผมอาจจะ ลองทดลองตั้งตู้อีกตู้ไหมแล้วลองทำดูมันจะได้แบบนี้อีกหรือเปล่านะแต่ผมว่าผมคุ้นๆเหมือนเคยเห็นตะไคร่แบบเนี้ยมีคนทำได้เหมือนกันนะผมเคยเห็นในไหนถ้าจะไม่ผิดใน TikTok มั้ง เห็นช่องหนึ่งอ่ะมีตะไคร่ เขียวๆนุ่มๆเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย แต่ผมจำไม่ได้ว่าช่องไหนแต่เหมือนเคยเห็นว่ามีคนเคยมีตะไคร่แบบนี้เหมือนกัน ถ้าใครรู้บอกผมหน่อย คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันพอดีผม ไม่ค่อยเล่นพวกอะไรพวกนี้พวกโซเชียลอะไรทำแต่งาน เลยไม่ค่อยเล่น ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะผมก็อยู่ดีก็มาเหมือนกัน ปกติผมเห็นแต่ตะไคร่ จุดเขียวไงแบบเขียวก็เขียวไปเลยหินเขียวๆแบบขัดไม่ออกอะไรเงี้ย แต่นี้มันขัดออกไง ก็น่าจะประมาณนี้กันเดี๋ยว ผมคงจะเดี๋ยวลองตั้งตู้ใหม่ดีกว่าแล้วลองทำอีกรอบดูว่าจะได้แบบนี้หรือเปล่านะ ก็น่าจะประมาณนี้กันครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ